รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี
อ่านเอาเรื่องต่างๆแล้วเอามาสรุปกันว่าไง เคยคิดจะทำอะไรไหม คิดพิสูจน์หรืออยากจะลองทำตามเรื่องราวก็อ่านเอาเรื่องต่างๆแล้ว
สนับสนุนรายการโดย ปตทสผ
เป็นจากที่เคย
ไทยประกันชีวิต เอ ไอ เอส
ก็ลองหัน
Oriental Beauty
ทำกันดูไหม
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ ได้เวลาของรายการอ่านเอาเรื่องทุกศุกร์แบบนี้กลับมาเจอกันได้กับพี่อาร์มพี่แนนนะครับ
อ่านเอาเรื่อง ถูกต้องค่ะสี่โมงเย็นทาง
แหม
Modern Nine ที วี เปิดมาปุ๊บนี่เราจะเรียกเลยนะ รวมขบวนนะ
โอ
เข้าแถวมาเลยสำหรับพลพรรครักการอ่านทุกคนนะคะ
้ ใช
มีหนัง่สือดีๆมาแนะนำแล้วก็กิจกรรมดีๆที่น้องๆสมัครเข้ามาในรายการอยากจะให้เราพาไปเรียนรู้ไปเห็นกับตาตัวเองแบบนี้เป็นต้น
ครับ ใช่แล้วครับแล้วก็จริงๆแล้วสามารถคุยกับเรากันได้นะผ่านทาง Facebook ด้วย
อื
นะอ่าเพราะฉะนั้น
ม Read and Learn search ชื่อเรากดไลค์ปุ๊บ ดูรายการย้อนหลังก็ได้
เอาได้เหมือนกัน
แต่ดูล่วงหน้าไม่ได้นะ เพราะยังไม่ได้ถ่ายไง
<laughs> ถูกต้องครับพี่
เนอะอืม
พี่แนนนี่ดูเหมือนกับเป็นคนที่ใช้ชีวิตแล้วแบบมีพละกำลังเลยเนาะ
ช่วงนี้พลังน้อยนะ
ทำไมอายุเยอะครับ
อุ้ย โอ้ตรงเนี้ยไม่มีในสคริปต์นะ
จริงเหรอ
ช่วงนี้ใช้พลังไปเยอะ ไหนจะต้องแบบเดินแบบถ่าย summer
ทำไม อุ้ย จริงป่ะ
โอ้เยอะ
ทำไมเสื้อผ้าคนสูงอายุมีเยอะครับพี่
<laughs> ไม่ใช่ แต่จริงพลังเยอะช่วงนี้งานเยอะมีวิธีเพิ่มพลังให้พี่หน่อยไหมอ่ะ
อ้าว หลายๆคนครับบอกว่าในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตเนี่ยบางคนนอนดึกตื่นเช้าไม่ได้ทานอาหารกลางวัน
ค่ะ โอ้โห เป๊ะเลยพี่หมดเลยเนี่ยเป๊ะเลย
ไม่เลยเหรอ แล้วกว่าจะได้พักผ่อนก็มีงานต่อ
ถูกถูก
โอ้โหอย่างนี้เขาเรียกว่าการใช้เวลาของอนาคต
อ๋อเหรอ
เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าอยากใช้ในแต่ละวันให้มีความสุขนี่มีวิธีง่ายๆครับพี่
ค่ะ ยังไงคะ
สิ่งรอบตัวเราทุกๆอย่างเนี่ยจริงๆแล้วเราสามารถดึงเข้ามาเป็นพลังให้กับใจเราได้
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมอยู่ตรงนี้นะเรามีสีสันสดใสแบบนี้
เช่น ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับเราก็ลองดูกันว่าเอ๊ะอย่างเนี้ยเรามองช้าง
ค่ะ
มันก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจเราได้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกดียังไงกับช้างอ่า
อ๋อหรือว่าช้างเนี่ยช่วยชาติไทยมายังไงแบบนี้เหรอ
โอ้โหฮึกเหิมเลยอ่ะ
ฮึกเหิมมีพลัง
เห็นไหม
พลังมาแล้วอาม อีกนิดนึงขออีกนิดนึง
อีกนิดนึงใช่ไหม ใครอยากรู้อะไรนี่แนะนำหนังสือเล่มนี้ครับแปดพลังเสก
อืม
หนึ่งวันธรรมดากลายเป็นวันพิเศษครับ
เฮ้ยเก๋อะเราไม่เยอะด้วยแค่แปดอย่างเอง <laughs> เออ
โอ้แล้วไม่ใช่แค่นั้นครับอ่านง่ายด้วยสบายๆนะครับนี่เพราะว่าด้านในก็จะมีภาพประกอบน่ารักน่ารักที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถมองทุกอย่างเป็นความสุขและพลังพิเศษให้กับตัวเราได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมอุ๊ยอุ๊ยชอบอันเนี้ยหากรักเปลี่ยนเป็นความหนักเมื่อใดก็จะไม่สามารถกลับไปเป็นความรักได้อีก
โอ้โห
เหมือนที่เขาพูดว่าถ้าคุณรักใครแล้วทุกข์นั่นแสดงว่าไม่ใช่สุขอย่างแท้จริงก็จงไปรักคนที่เขารักเราแบบไม่ต้องทุกข์ดีกว่างี้ไง
นี่ เอาถูกต้องโอ้โห
โหมันเป็นมุมมองง่ายๆแบบอ่านแล้วแบบบิงปิ๊งปิ๊งขึ้นมามีพลังเลยอ่ะ
อ่า
เลิศเนาะ
ใช่ครับผมนี่ใครสนใจนะครับหนังสือเล่มนี้ครับคุณโฮริคาวะนามินะครับก็เขียนเรื่องเอาไว้แล้วก็ภาพประกอบด้วยแต่ว่ามีคุณอัดบุญนาคแปลไว้เรียบร้อยแล้วในเครืออม้
อืม ค่ะ โอ
รินทร์นะครับ
นะคะ หนังสือดีๆที่ทางรายการแนะนำให้ทุกคนอ่านกันวันนี้น่าสนใจมาก
เอาน่าสนใจสิ
มาถึงบุคคลที่เป็น ต้นเรื่องของเรากันดีกว่าวันนี้นะคะ
อ่ะใช่ครับ
จะย้อนความทรงจำพี่อาร์มนิดนึงดูซิว่ายังวัยรุ่นอยู่หรือเปล่า แล้วมีเด็กหนุ่มสองคนสนใจเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็ไปเรียนรู้กับด็อกเตอร์นิดจำได้ไหม
โอ้โห จำได้ครับพี่
อ่า
หน้าตาดีทั้งสองคนเลย
และที่สำคัญมีความสามารถด้านอื่นด้วยจำได้ไหม
ก็ไปเต้นไปร้องเพลงเล่นมิวสิกวิดีโอ
เออ ประมาณนั้นแหละ
ชื่อเนี่ยน้องว่านโมกับน้องโอม
อืม ซันเดย์
อ่าซันเดย์ซันเดย์
แต่เขาไปชวนเพื่อน
ตา
เออเขาไปชวนเพื่อนอีกสองคนนะคะนั่นคือน้องนายแล้วก็น้องกายเพื่อจะไปตามหาสิ่งนี้นี่เองไปแล้ว
ครับผม นั่นก็คือ
ไปขโมยมาจากบ้านเขานะเนี่ย
โอ้โห
คือนอกจากเขาชอบสนใจทดลองวิทยาศาสตร์แล้วเขายังชอบเรื่องหุ่นยนต์ด้วยอ่ะ
ครับ นั่นก็แปลว่าเราจะพาเขานะครับทั้งสี่คนไปพบกับผู้ที่สร้างสรรค์หุ่นยนต์
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ในเมืองไทย
และที่สำคัญเนี่ยน้องเขา request มาเลยนะว่าเขาอยากเจอเพราะว่าหุ่นยนต์ชื่อเดียวกับเขาไง
อ๋อหุ่น
นะโม
อ่า
แล้วก็โอมค่ะ แต่ว่าหน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกัน
ครับ อยากรู้จัก
เหรอ
ซีกันเลย
เฮ้ยซีหุ่นยนต์เหรอ
อ๋อโอ้โหพี่ครับหุ่นยนต์เขาดังเลยนะ
แล้วคุยภาษาอะไรกันอ่ะ เหรอ
เขาคุยกับเราได้
จริงดิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูสี่คนไปตะลุยพบกับดรอ้อมนะครับในเรื่องของหุ่นยนต์แล้วก็อย่าลืมว่าไปดูว่าเขาสามารถคุยกันได้จริงหรือเปล่า
นั่นนะส
เดี๋ยวช่วงท้ายรายิการค่อยกลับมาคุยกันว่าตื่นเต้นขนาดไหนครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ น้องๆ รู้ไหมคะว่า พี อี เอ Call Center คืออะไรคะ วันนี้พี่โลมาจะมาอธิบายให้น้องๆ ฟังค่ะ พี อี เอ Call Center หรือศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เปิดมิติใหม่ในการให้บริการ ด้วยการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้ทันยุคทันสมัยให้เป็นระบบการติดต่อสื่อสารแบบสองทาง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โทรสาร ผ่านหมายเลข หนึ่งหนึ่งสองเก้า ผ่านเว็บไซต์ ส่งข้อความผ่านมือถือ รวมทั้งนำสมาร์ทโฟนมาให้บริการรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์เพื่อความสะดวกในการแจ้งผลบริการกลับไปยังผู้ใช้ไฟค่ะ โดย พี อี เอ Call Center จะทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการให้บริการข้อมูลข่าวสาร และช่วยติดตามการให้บริการในด้านต่างๆ เช่น รับแจ้งเหตุและสาเหตุกระแสไฟฟ้าขัดข้อง รับแจ้งเหตุถูกตัดมิเตอร์ บริการรับคำร้องขอใช้ไฟฟ้า รวมถึงข้อมูลที่เกี่ยวกับการให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกด้วยค่ะ
รายการอ่านเอาเรื่องกำลังสรรหาทีมงานมาร่วมสร้างสรรค์รายการกับเราสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ